ไปเจ็ดยิงยิงแล้ว
ตาย
เดี๋ยวผม
โอ้โอเมนโอเมนโอเมนดิ้งเออ
ตาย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 
มันจะวะมันจะวะมันจะวะ
One enemy remaining.
Right here.
Last player standing.
รอสี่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 
กูแล้วกูแล้ว
สี่สี่ละ
โอ้โห
บายบาย
พี่ทำไมอยู่พี่เก็บ
ปั๊บไปวางปั๊บปั๊บปั๊บไปวาง
ตายโอ้โหเลดเลดเก้าเก้าเจ็ดเลดเก้าเจ็ด
One enemy remaining.
สกาโรจัดสกาโรจัด
Last player standing.
เข้าเลยพี่เข้าเลยเข้าเลย
Scanning ahead.
เออเอาไปดเอาไปดเอาตาย
One enemy remaining.
どうせ君だよ。
ตาย
โง่ชิบหายเลยมึงไอ้สัตว์
มาละเอออันตีทำไมอันนี้
ไม่รู้สันบอกไม่รู้
ไปเลยไปเลย
อันนี้ตันยัง
อ๋อ
Last player standing.
เรียบ
Out of charge. Perfect.
มันจะเข้าพร้อมกัน
ตอนนี้มันมาทุกทาง
ซ้ายเคลียร์ซ้าย
I've got your trail.
หิวหน่อยหิวหน่อยหิวหน่อยแพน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 เลยแพนเลยแพนเลย
โอ้โห
อ้า
ตุ้ยระวังสมุก
มือไวด้วยเฮียแม่งปาไปสามอันละ
วอลเลยวอลเลยซ้ายซ้ายมีซ้ายมีซ้ายมี
โดนสองโดนสองอ๋อเฮียบักบักบักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเลยวางเลย
ตาย
หลังบ้านเราบ้านเราแบบแม่ง
Spike down B.
ไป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 ย้าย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 
ตายตายเจ็ดตายเจ็ดตาย
ไปนู่น
โอ้ยตายตายตาย
Last player standing.
สองตัวเลย
One enemy remaining.
ข้างล่างข้างล่างลงมาเลย
ตามีลูกตามีตามีใจเย็น
เออ
Last player standing.
โอ้โหเฮีย
อ๋อฮะ หลังมา
I've got your trail.
โอ้โลแล้วสแกนโล
โอ้ยกูยิงไอ้เหี้ยนี่ก่อน
โอ้เลยนะกูไปไหนวะเนี่ย
ดาวเอทด้านบน
ตัน
เออไปดาว
ไปเอานี่ด้วย
Spike down A.
มันแก้ดัก
โอ้โห
Last player standing.
เออชุบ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 เฮ้ยเอา
Last player standing.
ไม่ดูเลย
ตาย
Last player standing.
โอ้ย
เซฟเลยไม่ต้องหายิงมันละนี่ครับ โอ้เดินมาพร้อมกัน
เออ
วิ่งเลยพี่วิ่งเลย วิ่ง
Spike down. Defender spawn.
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยอย่าโดดตายนะล่ะอย่าโดดตาย
โดดแม่งเลยพี่
ตาย
Spike planted.
โดดแม่งเลยโดดแม่งเลย โดดเลยโดดเลย
โดนไปโดนไปโดนไป
โดดไปโดดไป
โดนไว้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 
โอ้ยเฮียโดนไปไม่ได้แล้ว
เฮ้ย
ตายแล้วมันตายแล้ว ตายตาย
ไปถอย ดิ
ตัวมีตัวมีตัว
Spike down B.
ได้ตัวเดียวอ่ะ แม่งเอ้ยมันยิงมันเดินไม่ออก
One enemy remaining.
ขวาซ้ายมือซ้ายมือ
สวย
ไอ้เหี้ยกูได้อีกแล้ว What the fuck ระวังซะดิระวัง
Spike down mid.
เจ็ดมันแค่ได้อนามัยบีแล้ว
ตาย
พีนะโอพี
เดี๋ยวโอเมนวับเดี๋ยวโอเมนวับ
รถเทไปยัง
เอา What the fuck
เอ้ยตื้อเขายี่อะไร
One enemy remaining.
เดี๋ยวกูเลยกูเลยกูเลย
เจดีบีเจดีบีกูเลยกูเลยกูเลยเจดีบี
เย็ดมาเอาตัวรอดนะพี่
Defenders win.
มันอยู่มันอยู่ทาวเวอร์
ก็มาลองเลย
อ่าดีเบอร์สองแล้วเว้ย อ่ะ
เออ
ยิงจัดเลย ผมว่าผมนั่งเล่นคมน้อยไป ว่ามันระบบเอยังยิงงงไหม
One down.
มีมีออก
One enemy remaining.
อ่ายิงไม่โดนเลย
ตัวเดียวซันนี่
ต้องง่ายเอา รู้ว่าสันนี่รู้แล้ว เออ ตาย
สวย สวย หลังมาปะได้ยินเสียง
นั่นมันนะ
มาเชล
ตัวหลังด้วยตัวหลังด้วยระวัง อ่าสโมกพี่ไม่โดนไม่โดนสไปพี่
ไม่เป็นไรอันนั้นพี่บังไว้เฉย เอ้ยมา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 
มามา
พวกนี้แม่งสายมาแชลว่ะไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
เออ หลังมาหลังมา
One enemy remaining.
Plant the spike. Enemy kill.
One enemy remaining.
ถือโดนอยู่
ตาย
เซกช่วยหน่อยเซก
ลงพี่เรา
ตายเอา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 ใจเย็นดิ
Last player standing. One enemy remaining.
<laughs> อุบาทอ่ะ
นั่นมดออฟ
Headshot.
โอ้ย
Last player standing.
ตัดดิ เออ
กูตายเลย
One enemy remaining.
สกายอยู่อยู่ซีทีซีทีบ้านมัน
Thirty seconds left.
เซฟเปล่าจะเซฟไหม
อยู่สไปน่าจะแทนแล้วแหละ
Spike planted.
I've got your trail. One down. Yikes.
บ้านมัน
หลังซ้ายเหรอ
One enemy remaining. Last player standing.
เฮ้ย อยู่มิดกูขึ้นเครื่องก่อนกูขึ้นเครื่องก่อน
โดนตัวเอง
This
ทัน ทัน
is nothing.
ทันอยู่แล้วทันอยู่แล้ว
นั่นนั่น
เออ
พ่ออยู่บ้าน
เออสไปดาว
โอ้โหหลังแผงตุ้ยไม่บอกว่า
บอกเมื่อกี้ไงก็พ่ออยู่บ้านบอกอยู่
หลังซันนี่หลังหลัง
บ้านบ้านไหนอีกอะ
โอ้โห
บ้านเรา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 
บอกบ้าน
หลัง
ว่ากูจะไปรู้ว่าบ้านไหน
มันตะโกนไม่ได้
Last player standing.
แล้วแม่งตัดแม่งดูฝั่งเดียว จบละ ดูแบบคนคนฝั่งเดียวอ่ะเออ
โอ้โหแวนดัลเดินยิง
One enemy remaining.
ดีแม็กดีแม็กเออ
คุณ
อ่า
อุ้ย ใจเย็นท่านนี่
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้ายังไงเราเราก็ชนะถ้ามันไม่แพ้น่ะ
ได้เวลาไว้
Ten seconds left.
แล้วหลัง
แผ่นหลังซ้าย
Spike planted.
เออ
สวย
เอาปืนกลแล้วไปเลยซะนี่ อืม
One enemy remaining.
เออ
เฮ้ย ขวามือ
เอาดิเออกูเลย
ซ้าย
อ่าหลัง
เออ
อย่าเผลอปล่อยนะ
เออ เออจะไปเดา
Spike down mid.
ไป ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
จ๊ะอยู่ไหนจ๊ะ
โอ้โห โอดินไอ้เหี้ย
โอดินมันจะสู้กันเด้าเดินยิงว่ะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเออ
ไป
โอ้อยากเห็นต้นไม้ของพ่ออย่างหน่อยโอ้
ไหลแม่งเลย
เฮ้ยมันนึกว่าโดนเฟด เออเออ
Good attempt.
โอ้โห โลจัดเลยพิสโตนนะเออ
Last player standing.
อ่า เออ ตาย ตายมาตายมา ตาย
Here.
โอ้โหเยี่ยวพี่
Hawk out!
ทีแม็กก่อนโอ้
I have the spike.
<laughs>
Get out of my way!
เอ้า
อ่าเอาพี่
One enemy remaining.
โอ้ย เอาแม่งดิเออ อุ้ยเกือบไปเรือไปเพิ่มอ่ะ <laughs>
One enemy remaining.
เออ นกไก่วะกูจะตายแล้วไอ้เหี้ย ขอยิ้วตัวเองก่อนแล้วกัน
One enemy remaining.
You fought well.
เอา
ว่าละ
ตายกันหมดเลย
แต่พี่อย่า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 อย่า
โอ้พี่เอ้ยขอร้องล่ะพี่สักครั้งได้ไหมที่ไม่โดนกูเนี่ย
ใช่เฉย
ไป
One enemy remaining.
ไปอ้า
มีตัวเองเฉย
เจ้า อ๋อสักครั้งมีสัก ครั้งผมบอกว่าสักครั้ง
One enemy remaining. Spike down A. One enemy remaining.
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
Ten seconds left.
เออ โอ พี โอ พี โอ พี แม่งกูโดน โอ พี
One enemy remaining.
เออ
ขอมือ
เออ
ไป อย่าบังผมสิเลส หน้ากระดาษมีหน้ากระดาษมี
Spike down mid.
เอาไปตอนไหนวะ
บัฟในบัฟ
โอ้โหเหี้ยโคตรคม แฟดแฟดแฟด
Last player standing.
โอ้โห หาตัวพี่เหรอ
ไม่รู้ดิ
Spike planted.
แค่เอเหรอ A หรือ C ว่า A นานแบบเนี้ย ไอ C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 
ซีซีซี
ตกใจวันนี้อ่ะ <laughs> พี่ทำได้ แฟดแฟดแฟด
เล่นทีลองแน่หน่อยเฮ้ย
โอ้ ตัดเลน่าได้แล้ว
ดิ้งหนึ่ง
Return to dust.
อยู่ขวามือฉันเบอร์ขวามือ
One enemy remaining.
โอ้เจ็ดเจ็ดอยู่หลังเจ็ดอยู่หลัง
Last player standing. Spike down B.
มันรอขี้ขวาพี่อ่ะ เอ้ามึงโง่ไม่ขี้ขวา
Defenders win.
ตายนะที่ขวา
พี่เออถ้าถ้ามันขี้ขวามันก็ตายอ่ะ
One enemy remaining.
อ่าโฟฮิว what the fuck
One enemy remaining.
แฟงแฟงมันแฟงมันแฟง
One enemy remaining.
เออ
เวงไอสัตว์ไอ้เหี้ยนี่ทำเหี้ยเนี่ย เฮ้ย
ดักไงดักเขาเรียกว่าดัก
โอ้ ไอ้บอดไอ้บอดไอ้เหี้ย อยู่แปดสไปแปดสไป
เออ
Thirty seconds left.
จอยยังโหด
One enemy remaining.
เออเฮียวิ่งจริงด้วย
เฮ้ย บอลล็อกบอลล็อก เอ่อนี่นี่
อ้าวอ้าวจะโม้ไก่
ปามีเอ้ยเอาว่ะเอามามาดิมาดิมาอยู่ขวามือตอนนี้
กูกลัวเฮียอะไรหันซ้ายหันขวา
What the fuck What the fuck
Spike down B.
อ่า
One enemy remaining.
อ่า เออ เหลือเจ็ด ตาย
Oops. You should run. Spike down A.
อ๋ออยู่ซ้ายกูหันแล้วกูหันวี่เดียวไงเดียว
One enemy remaining.
อยู่ซ้ายอะไรเออ
ไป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 
Defenders win.